ผ่านไปแล้วแต่ยังไม่ลืม คุณและเขายังรู้สึกผูกพันต่อกัน หรือไม่นะคะ หรือว่า เขาลืมคุณได้หรือยังประมาณนี้นะคะ ความรักมันผ่านไปแล้ว แต่ว่า คุณก็ยังคงไม่ลืมเขา แล้วเขาลืมคุณได้ไหมนะคะ เขาลืมคุณได้ไหม ตอนนี้นะคะ ขึ้นมายังเป็น10ถ้วยอยู่นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือ คุณยังเป็นคนที่เขารักมาก10ถ้วย10ไม้ แต่ว่าตอนนี้เหนื่อยเนาะ เหนื่อยจนไม่สามารถที่จะประคับประคองชีวิตคู่หรือว่าความรักครั้งนี้ไปได้นะคะ ถ้าคุณกับเขายังไม่ได้แต่งงานหรือว่ายังไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน แต่ว่าเป็นแค่คู่รักนะคะ คุณรู้สึกว่า รักเขามาก แต่เหนื่อย ไม่สามารถที่จะประคับประคองความรักนี้ไว้ได้จริงๆ ถึงแม้ว่าจะพูดคุยกันหลายๆครั้งนะคะ ตกลงทุกอย่าง แต่ก็ ทำไม่ได้เหมือนที่พูด ก็ยังเหนื่อยอยู่ จนตัดสินใจ ออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ คิดว่าถ้าทำแบบนี้แล้วทุกอย่างก็คงจบ แต่กลับไม่จบเนาะ ความรู้สึกก็คงยังค้างคาอยู่ในใจอยู่ว่ามันยังเป็นความรักนะคะ ถึงแม้ว่าจะโกหกตัวเอง จะหลอกตัวเองว่า มันไม่สามารถที่จะไปกันได้แล้วจริงๆ แต่ในใจลึกๆ กลับอยาก มีเขา ยังอยากมีกัน พี่หมอเห็นแบบนั้นค่ะ ว่าคุณกับเขาพยายามกันอย่างเต็มที่แล้ว ถามว่าจะกลับมาได้ไหม โอ้ ไพ่สองถ้วยขึ้นมานะคะ เหมือนมันเป็นความรู้สึกของเขาที่กำลังบอกคุณผ่านพี่ไพ่จริงๆนะคะว่า เหนื่อย พยายามกันอย่างเต็มที่แล้ว แต่ว่ามันยังมีความผูกพันมาก ยังรักอยู่ ยังไม่ได้อยากปล่อยมือ คุณจะกลับมารักกันได้ไหม มันมีความรักในนี้นะคะ เกิดการกระทันหันเกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากเขาแบบปุบปับฉับพลันแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวก็ได้นะ ในหน้าไพ่นี้นะคะ จับสนนะ เขารู้ว่าตอนนี้คุณกับเขาอยู่ห่างไกลกัน หรือว่าเดินออกจากความสัมพันธ์มาแล้ว แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้นะ เขายังยืนรอคุณอยู่ตรงนี้ แม้ว่าอีกคนจะเดินหัน หลังออกจากความสัมพันธ์ไปแล้วเนาะ อยากทำทุกอย่าง ให้มันถูกต้องนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะมีคนอื่น <coughs> อาจจะมีคนอื่นเป็นตัวแปรแต่ว่าพี่หมอเห็นว่าเขาอยากทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง เพื่อกลับมารักคุณจริงๆนะคะ ยังมีความผูกพันกันมากๆพี่หมอเห็นว่าเขาแอบส่องชีวิตของคุณอยู่นะ เขายังอยากมีคุณนะคะคนคนนี้นะ เขายังไม่ได้อยากปล่อยมือจากคุณคุณอาจจะบางคนบางคู่นะคะรู้จักกันทางโลกออนไลน์หรือว่าเป็นรักทางไกลได้นะคะในหน้าไพ่นี้ หรือว่า เป็น คนที่อยู่ไกลๆจากคุณ แต่แอบส่องชีวิตของคุณแบบ บ่อยมากนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้ทักมาให้คุณรู้ว่าเขากำลังดูคุณอยู่นะแต่พี่หมอเห็นว่าเขานะส่องชีวิตของคุณเขายังอยากรู้ว่าคุณคิดยังไง คุณโพสต์อะไรไหมเกี่ยวกับเขาหรือเปล่า ถามว่าคุณกับเขาจะได้กลับมาคบมาคุยกันไหมมีเกณฑ์นะคะ คือต่างคนต่างพยายามที่จะปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อกันจริงๆอ่ะในหน้าไพ่นี้แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะปิดได้ ยังคิดถึงแล้วก็ยังรักกันมากๆคุณมีเกณฑ์ที่เขาจะติดต่อมาแบบกระทันหันนะคะ เพราะว่าพี่ไพ่ Tower ขึ้นมาเนาะ แล้วเขา บางคนบางคู่นะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่นิ่งกว่าคนคนนี้ พี่หมอเห็นว่าเขา ภาวนาถึงคุณ ให้คุณติดต่อเขากลับไป คิดถึงคุณมากในหน้าไพ่นี้นะคะ